สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPIขอนำเสนอ ว่านมงคล ไม้ประดับมงคลใบสวย ว่านกระแตไต่ไม้ เมตตามหานิยม เสริมดวงค้าขายดี เรียกเงิน ฟอกอากาศ สมุนไพรไทย นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ต้นไม้มงคล ว่านมงคล และความเชื่อนั้นถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่สังคมไทยเรามาช้านานนะคะ นอกจากประโยชน์หลักๆของต้นไม้ที่ให้ร่มเงา ความร่มรื่น ความมีชีวิตชีวา รู้สึกผ่อนคลาย สบายตาสบายใจแล้ว ว่านมงคลบางชนิดยังนิยมปลูกไว้ประจำบ้าน เพื่อใช้เป็นยาสมุนไพร รวมถึงมีความเชื่อว่าช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ทำให้บ้านเรือนร่มเย็นเป็นสุข มีโชคมีลาภ แต่มีเคล็ดลับที่สำคัญคือ หากท่านอยากปลูกต้นไม้มงคล ว่านมงคล เพื่อเสริมดวงแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านให้ปฏิบัติดี คือหมั่นทำบุญ รักษาศีล สวดมนต์ คิดดี ทำดี พูดดี และที่สำคัญ ท่านต้องขยันทำงาน รู้จักอดออมบริหารทางการเงิน แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลนั้น จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยเสริมดวงให้ท่านดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรม เหตุและผลของการกระทำของแต่ละท่านด้วยนะคะคำเตือนก่อนการใช้ยาสมุนไพรหรือว่านมงคล ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองค่ะ ว่านมงคลโบราณ ว่านกระแตไต่ไม้ ว่านกระแตไต่ไม้จัดเป็นว่านมงคล เป็นไม้ประดับมงคลใบสวย ที่ช่วยเพิ่มความสวยงาม ความร่มรื่นภายในบ้าน และปลูกไว้ในสวนได้เป็นอย่างดีค่ะ มีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า ห้ำหอก ใบหูช้าง สะใบนาง กูดขาหอก กูดอ้อม กูดไม้ กาบหูช้าง หรือกาบว่าวค่ะ ลักษณะของว่านกระแตไต่ไม้นั้น จัดเป็นไม้ล้มลุกจำพวกเฟิร์นค่ะ เขาเลื้อยเกาะอยู่บนต้นไม้ หรือตามก้อนโขดหิน ชอบบริเวณพื้นที่ที่มีร่มเงา หรือบริเวณแสงแดด หรือตามชายป่า ซึ่งลำต้นของเขาจะทอดนอนยาวได้ถึง 1 เมตร ส่วนลำต้นจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2-3 เซนติเมตรค่ะว่านกระแตไต่ไม้นั้น เง่าของกระแตไต่ไม้จะมีลักษณะเป็นหัวกลม ยาว ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีน้ำตาลเข้ม และมีขนยาวสีน้ำตาล ดูคล้ายกับกำมะหยี่ปกคลุมอยู่ค่ะ ส่วนเนื้อในนั้นจะมีสีขาวและสีเขียวค่ะ ลักษณะใบของว่านกระแตไต่ไม้นั้นจะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ ซึ่งชนิดแรกได้แก่ใบที่ไม่สร้างสปอร์ค่ะ โดยลักษณะใบจะเป็นรูปไข่ปลายใบมนหรือแหลม ฐานใบเป็นรูปหัวใจ ใบจะประกบต้นตั้งเฉียงกับลำต้น มีขอบใบเว้าเป็นแฉก หุ้มอยู่บริเวณเง่า ผิวใบอ่อนมีขนเป็นรูปดาวค่ะ โดยใบของว่านกระแตไต่ไม้ชนิดนี้ ใบจะไม่มีก้านค่ะ และชนิดที่2นะคะ คือใบที่ไม่สร้างสปอร์ ซึ่งใบชนิดนี้จะอยู่สูงกว่าใบที่สร้างสปอร์ และชี้ขึ้นด้านบนค่ะ ใบจะมีสีเขียวหม่นเป็นมันเงา เนื้อใบจะเหนียว ซึ่งลักษณะแผ่นใบจะเป็นรูปขอบขนาน หรือเป็นรูปหอก มีปลายใบเรียวแหลม ใบมีความกว้างประมาณ 50 เซนติเมตร และอาจยาวได้ถึง 80 เซนติเมตรเลยค่ะ มีฐานใบเป็นรูปลิ่ม ขอบใบเว้าลึกเกือบถึงเส้นกลางใบ ดูแล้วคล้ายกับใบสาเก ดูเป็นภู เรียงตัวกันแบบขนนก มีก้านใบยาวประมาณ 15-25 เซนติเมตร และที่โคนก้านใบจะมีเกล็ดสีน้ำตาลดำค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับว่านมงคล ว่านกระแตไต่ไม้เป็นว่านมงคลที่มีความเชื่อว่าเป็นว่านที่ให้คุณด้านเมตตามหานิยม ช่วยส่งเสริมในด้านการค้าขาย ทำให้ซื้อง่ายขายคล่อง และช่วยเสริมสิริมงคลให้กับผู้ปลูกค่ะ นอกจากนั้นยังนิยมปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับตกแต่งบ้านและสวน เพราะเขาเป็นต้นไม้ที่มีใบสวยงาม ดูสดชื่นค่ะ มีเอกลักษณ์ไม่แพ้ต้นไม้ต้นไหนเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ว่านกระแตไต่ไม้ยังถือเป็นว่านสมุนไพรนะคะ ซึ่งก่อนการนำว่านสมุนไพรไปใช้นะคะ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ หมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้งนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองค่ะ ซึ่งสรรพคุณทางยาสมุนไพรนั้นมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 หมอยาพื้นบ้านจังหวัดอุบลราชธานี ใช้รากและแก่นต้มน้ำดื่มและอาบ แก้ซาง ส่วนเหง้าต้มน้ำดื่ม ใช้แก้ประจำเดือนไหลไม่หยุด หรือนำเหง้ามาฝนทาแก้งูสวัดนอกจากนั้นยังมีสรรพคุณแก้ริดสีดวงจมูก แก้กระหายน้ำ แก้ปวดประดงเลือด แก้ปวดเส้น และเป็นยาห้ามเลือดค่ะ ข้อที่ 2 ใช้เป็นยาบำรุงเลือด ตามตำรายาพื้นบ้านอีสาน ใช้เหง้า 3-4 เหง้า ผสมกับลำต้นเอื้องเงิน 1 ต้น ต้มน้ำดื่ม ครั้งละ 1 ถ้วยชา วันละ 2-3 ครั้ง ข้อที่ 3 แก้แผลฝีหนอง โดยใช้เหง้า จากตำราหมอยาพื้นบ้านจังหวัดมุกดาหาร ข้อที่ 4 ตามตำรายาไทย ใช้เป็นยาสมานคุมธาตุ ขับปัสสาวะ ขับพยาธิ แก้แผลผุพอง แผลเนื้อร้าย ขับระดูขาว และบำรุงเลือดค่ะ ตำรายาพื้นบ้านล้านนา มีสรรพคุณใช้แก้หอบหืด หรือนำใบของว่านมาผสมกับสมุนไพรอื่นๆ ต้มน้ำอาบ ช่วยแก้บวม แก้ไข้ขึ้นสูงค่ะ และข้อที่ 6 ชาวเขาเผ่าแม้ว นิยมใช้ใบต้มน้ำดื่ม เพื่อรักษาอาการไม่สบายและอ่อนเพลียของสตรีขนาดอยู่ไฟหลังคลอดค่ะ ส่วนการปลูกและการขยายพันธุ์นั้น นิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้เหง้าหรือสปอร์ค่ะ แต่มีสิ่งที่ควรระวังในการปลูกเฟิร์นชนิดนี้ คือด้วยลักษณะของลำต้นของเขานะคะ ที่อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนทำให้มักมีสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปอยู่อาศัย หรือทำรัง และที่พบบ่อยที่สุดก็อาจจะเป็นตะขาบ หรืองูแมงป่อง หรือแมลงอื่นๆ วิธีการแก้ไขคือให้ท่านหมั่นดูแลต้นไม้ รดน้ำให้ชุ่มบ่อยๆ แล้วสัตว์เหล่านี้ก็จะไม่มาอยู่อาศัยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจาก medthai.com และฐานข้อมูลสมุนไพร คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เรียบเรียงโดย KORAPI ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคล ความเชื่อ สุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วก็ได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ